ไม่น้องอยากรู้เยอะจังเลยเนี่ย ชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะ นี่จริงๆไม่โดนนะคะ อย่างเงี้ยใบพัดไม่ได้โดนเขานะ เขาจะชอบเล่นบนพัดลมมากเลย สงสัยอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมใช่ไหมจิ๊บ มาสายไฟอีก โอ้แต่ละอย่างของน้องนะโอ้โหสุดยอดเลยจิ๊บ รู้ไหมอันตรายนะ เอาไต่หาอะไรจิ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวไฟช็อต อะไรจิ๊บไม่เอา อย่าทำอย่างนั้นไม่ได้ลูก มาเร็ว มา ไปไม่เล่นตรงนี้นะ
No.
ไป ไม่มาอีก เร็วๆมาสิมา อ้าวไม่ยอมมา เร็วๆจิ๊บอ้าว ชอบอะไรพัดลมนักหนาจิ๊บมาเร็ว อ้าว จิ๊บเร็วสิ อ้าวเร็วๆไป ไปเล่นกับแม่ดีกว่าไป เร็วจิ๊บ อ้าว ทำไมน้องซนอย่างนี้เนี่ยฮะ อ้าวทำอะไรอีก ทำอะไรลูก